สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel แหล่งเรียนรู้ทางด้านไอทีนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาแก้ปัญหานะครับที่ว่า เคยกดนะครับไม่สนใจข้อความของแชทเพื่อนไปแล้วนะครับ เราต้องการเอากลับคืนมาและคราวนี้ นะครับ เฟซบุ๊ค นะครับ Messenger เขาได้อัปเดตใหม่นะครับ ฟังก์ชันนะครับไม่สนใจข้อความนะครับ จะหายไปนะครับ คุณผู้ชมท่านไหนที่เคยกดไม่สนใจข้อความไปก่อนหน้านั้น เราก็จะหาไม่เจอครับว่าเรา นะครับ ไปเก็บไว้ตรงไหน ระบบไปไว้ตรงไหนนะครับ ผมได้ทำคลิปวิดีโอหนึ่งไว้แล้วนะครับ วิธีการนะครับ กดจำกัดข้อความแล้วก็แก้ปัญหาไม่สนใจข้อความ แต่คลิปวิดีโอนี้มาอัปเดตอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปที่ว่าคุณผู้ชมที่เคยกดซ่อนนะครับ หรือกดไม่สนใจข้อความนะครับ และคราวนี้จะไปกู้คืนแต่กู้กลับมาไม่ได้นะครับ วิธีการนะครับกู้คืนนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมทำเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ผมจะกดค้างตรงนี้นะครับ ปกติตรงนี้นะครับ เป็นกลมๆแล้วก็มีขีดนะครับ ไปทางขวาเนี่ยจะเป็นไม่สนใจข้อความแต่เขาเปลี่ยนเป็นจำกัดนะครับ ให้กดแบบนี้ก่อนนะครับ อันนี้ผมเทสให้นะครับผม นะครับ มันคือฟังก์ชันเดียวกับไม่สนใจข้อความนั่นเองที่ก่อนหน้านั้นนะครับ ที่เคยทำกัน วิธีกู้นะครับ ให้ไปที่มุมบนซ้ายมือครับผมรูปโปรไฟล์นะครับผม ให้คุณผู้ชมเลื่อนลงมาครับ มาที่ความเป็นส่วนตัวครับผมคลิกเข้าไปเลย มาที่บัญชีถูกจำกัดนะครับ บัญชีที่ถูกจำกัดนะครับ ให้คลิกเข้าตรงนี้เลย นะครับ คุณผู้ชมท่านไหนที่เคยซ่อนเพื่อนหรือไม่สนใจข้อความนะครับ กดไม่สนใจข้อความเพื่อนคนนั้นนะครับ จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นก่อนที่ระบบจะอัปเดตก็จะมาย้ายมาอยู่ตรงนี้ทั้งหมดครับ ก่อนหน้านั้นจะอยู่ตรงสแปมนะครับ แต่ตอนนี้เขาย้ายจากสแปมมาอยู่ตรงนี้กันหมดแล้วนะครับผม ก็ลองหาเพื่อนคนที่เคยกดไม่สนใจข้อความก่อนหน้านั้นนะครับ ว่าอยู่ใน list นี้ไหมนะครับ ถ้าอยู่ก็กดตรงนี้ครับ นะครับ กดที่แชทเพื่อนนะครับ แล้วก็เลิกจำกัดครับผม เพียงแค่นี้เองครับ คุณผู้ชมก็สามารถกู้หรือดึงแชทที่ เคยกดไม่สนใจข้อความกลับมาได้แล้วนะครับผม อันนี้ก็คือวิธีง่ายๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ติดปัญหานะครับ ที่ว่าเคยกดไม่สนใจข้อความนะครับ แล้วไปกู้คืนแต่กู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาเปลี่ยนพื้นที่นะครับ ให้มาอยู่ที่จำกัดนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ลองนำเอาคลิปวิดีโอนี้ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผมก็มาบอกเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ติดปัญหานี้อยู่นะครับผมส่วนคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะมาสอนอะไรก็รอคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ หรือรอดูได้เลยนะครับ หรืออยากให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผม ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ